สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทีละขั้นตอนในการสมัครบัญชีบน XM ขั้นตอนที่ 1 คลิก เริ่มเทรดเลย ขั้นตอนที่ 2 เลือกประเทศที่คุณอาศัยอยู่ ประเทศที่ฉันอาศัยอยู่คือประเทศไทย ขั้นตอนที่ 3 ป้อนอีเมลตั้งรหัสผ่าน โปรดทราบว่ารหัสผ่านของคุณต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของโปรแกรม XM ขั้นตอนที่ 4 คลิก ป้อนที่นี่ ขั้นตอนที่ 5 รหัสพันธมิตร ไม่บังคับ ลงทะเบียนกับ XM และรับโบนัสของคุณ ใช้รหัสพันธมิตร CTG8M เพื่อปลดล็อก โบนัสเงินฝาก 100%สูงถึง 1,500 ดอลลาร์ โบนัสการเทรด 30 ดอลลาร์ เงินคืนล็อตสูงสุดถึง 90%ขั้นตอนที่ 6 ทำเครื่องหมายและยอมรับข้อกำหนดนโยบายของ XM ขั้นตอนที่ 7 กรุณาคลิก ลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 8 ตรวจสอบอีเมลของท่าน กรุณาตรวจสอบกล่องข้อความทั้งหมดและโฟลเดอร์สแปม ขั้นตอนที่ 9 คลิก ยืนยันอีเมล ยินดีด้วยที่คุณได้ลงทะเบียน XM สำเร็จ ขอให้สนับสนุนช่องของเราด้วยการกดไลค์ แชร์วิดีโอ และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเรา เพื่อรับชมวิดีโอที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ